แน่นอนครับว่าในส่วนของตอนนี้เนี่ยหลายคนกำลังลุ้นว่าเอ๊ะในส่วนของวีคนี้น้องแพรวครับใครนำกันบ้างอ่ะผลคะแนนมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในมือของพวกเราสองคนคุณผู้ชมเออ
อุ้ย ร้อนในมือเรานี่ร้อนไม่ไหวเลยอยากจะบอกเลยบอกเลยได้ไหม
เออ ไปเลยฮะสาขาแรกดีกว่าครับผม
ค่ะ
เค หนึ่ง น้องแพรวครับใครนำจ๊ะ
โอ้ตอนนี้เลยบอกเลยค่ะว่าคนนี้ยังคงนำอยู่สำหรับป้ายป้ายโอริโอในส่วนของหน้าบ้านค่ะ
นี่ อ่า เคสอง
ค่ะ
นะฮะในส่วนของนักร้องเพลงไทยสากลเนี่ยคนนำอยู่ก็เป็นนุนิวชวรินทร์นั่นเองอ่าเพิ่งไปเจอมาเออ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ ไม่เจอมาเลยอ่ะมากัน่ที่
ใช
เค เอ สาม กันดีกว่าค่ะ
ครับ
เค เอ สาม T-pop นั่นเองค่ะ T-pop คนที่นำอยู่ในตอนนี้คือ Proxy นั่นเองค่ะ
อ่าต่อมานะฮะ
ค่ะ
เค สี่ ครับผม Beauty Queen of the Year นะครับนำโด่งเลยก็คือแอนโทเนียโพซิลครับ
จ้ะ ใช่ค่ะตามมาด้วยอีกสาขาหนึ่งค่ะสำหรับ Influencer of the Year ยังคงเป็นคัลแลนและพี่จองค่ะ
อ่าต่อมานะฮะนักแสดงหญิงยอดนิยมครับผมนำโด่งเหมือนเดิมนะฮะฟรีนสโรชาครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทางด้านของนักแสดงชายยอดนิยมยังคงเป็นยังคงเป็นจามรัชตะนั่นเองค่ะ
โอ้อันนี้คือยังไม่หลุดโผนะอ่ะต่อมานะครับผมในส่วนของอ่ะคู่จิ้นยอดนิยมเนี่ยยังคงเป็นฟินเบกกี้นะฮะอันดับหนึ่งเหมือนเดิมครับอย่างที่บอกไปครับว่าที่เราเปิดผลเนี่ยเป็นแค่สองช่องทางน้องแพรวเนาะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
ผ่านทาง ติ๊กต๊อก และก็เว็บไซต์เท่านั้นนะฮะส่วนคนไหนที่โหวตผ่านทาง ไลน์ และก็ผ่านทาง SMS เนี่ยคุณเนี่ยได้ร่วมบุญด้วยนะเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะจะร่วมทำบุญไปกับสภากาชาดไทยครับผมเพื่อกองทุนนมสำหรับเด็กในโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกนั่นเองนี่เลยฮะนี่คือแรงในส่วนของวิธีการโหวตช่องทางการโหวตโหวตตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ